สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม มิสเตอร์การ์ตูนเกมเมอร์ทีวี ก็วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟ MyC กันนะครับ MyC ก็ โอ๊ะโอ๊ะไก่ ก็เลยวะ ก็เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าสนุกกันอยู่นะครับ มีทั้งปืน มีปืน มี PVP โหมดด้วยอ่ะ ผมชอบ ผมเล่นทั้งวันเลยเนี่ย ผมนี่เล่นทั้งวันเลยอุ๊ย เนี่ยผมก็นั่งฟันอยู่เงี้ยทั้งวันเลย ก็มันก็สนุกกันอยู่นะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นนะ ปืนก็ราคาไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่หรอกมั้งนะ เนี่ย M9 ก็ปืนเนี่ยปืนพกอีก ราคา 2,000 กว่าบาท ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก ส่วนนี้ shotgun ต้อง VIP เท่านั้น ถึงมันจะให้มาฟรีๆเลย ต้องเป็น VIP อันนี้อะไรวะ M4 M4 M4A1 ก็ผมไม่ค่อยรู้ชื่อปืนเท่าไหร่หรอก แต่ผมเคยเห็นแล้วล่ะ ก็ราคาก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะให้ ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวจะให้นั่น อะไรวะ IP และพอร์ตใต้ล่าง description กันเลยนะครับ นี่ แล้วถ้าใครเริ่มแรกแล้วมายังไม่มีอะไรอ่ะ นี่ ให้มาใช้ Stone Sword อุ้ย ลบหน้าจอ ให้ใช้ Stone Sword อุ้ย แหลก เอ้ย อย่ามึงลง อย่า ไม่เหลือ What edit อะไรวะ